เปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ TheIdolNextGen Thailand สองพันยี่สิบหก เวทีเฟ้นหาดาวดวงใหม่แบบไม่จำกัดเพศ ปลุกพลังเด็กไทยสู่ระดับโลก สองผู้บริหารหญิงเก่ง คุณส้มและคุณทิพย์ จับมือเปิดตัวโปรเจกต์ยักษ์แห่งปี TheIdolNextGen Thailand สองพันยี่สิบหก งานแถลงข่าวเวทีประกวดเฟ้นหาเยาวชนไทย ที่มีความสามารถเข้าสู่วงการบันเทิง และเป็นตัวแทนประเทศไทยบนเวทีโลก ภายใต้คอนเซปต์ เด็กแต่เด็ด เปิดรับทุกความหลากหลายอย่างไร้ขีดจำกัด ณ ฟินิกซ์ ออดิทอเรียม โครงการฟินิกซ์ประตูน้ำ สำหรับผู้ชนะจากเวทีนี้ จะได้รับโอกาสเป็นตัวแทนประเทศไทย ก้าวสู่เวทีระดับสากล อย่าง Junior Celebrity World โดยทางกองประกวดพร้อมสนับสนุน ด้านการ training เพิ่มเติมเพื่อให้พร้อมแข่งขันในระดับโลก เฟ้นหาความเด็ด สไตล์ TheIdolNextGen Thailand
ขึ้นจากอะไร
อ่า
แรงบันดาลใจก็เกิดจาก
สองสาว
ใช่จาก
สองสาว
ใช่ค่ะ
เราสองคนเองค่ะเป็นซึ่งเป็นคุณแม่อยู่แล้ว
อ่า
แล้ว
อืม
เรามีลูกวัยเดียวกันค่ะ
ก็มี ใช่มีลูกวัยเดียวกัน แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ การประกวดตอนเนี้ยมันมีอะไรบ้าง ยังไงบ้าง ซึ่งลูกทิพย์ก็เคยไปประกวดมาบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเออมันค่อนข้างจำกัดด้วยบางทีก็จะเป็นแบบผู้หญิงใช่
จำกัดเพ ศจำกัดวัยความสามารถ
แล้วก็ความสามารถบางทีก็ ร้องเพลงก็คือจะร้องเพลงอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเวทีเราเราอยากเปิดโอกาสให้กว้างมากขึ้นก็คือทุกๆการแสดงทุกๆความสามารถของเด็กๆ ก็คือสามารถมาโชว์ได้เลยใน TheIdolNextGen Thailand ของเราค่ะใช่
คือมีความหลากหลาย
มีความหลากหลายใช่ค่ะใช่
สิ่งที่เรากำลังตามหาเราต้องตามหาอะไรยังไงบ้าง
ที่เราตั้งธงไว้
ตั้งธงไว้
ตั้งธงไว้ก็คือจริงๆแล้วเราอยากได้เด็กที่มีความสามารถจริงไม่ที่เด็ดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยตัวบอสสองบอสเนี่ยคือโลกสมัยใหม่แล้วเปิดโอกาส แอล จี บี ที อันนี้สำคัญมากอ่า
คือ ได้นะทั้งนักร้องทั้งดาราทั้งนักดนตรีครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ที่บอกว่าเปิดรับทุกเพศ แอลจี
ใช่ค่ะ
บี ที คิว ก็สามารถเข้ามาประกวดได้
ใช่
ใช่
ถูก
ค่ะ
ค่ะ
ต้องค่ะ
มาได้เลยค่ะเพราะว่า
ใช่
มาได้เลยค่ะ
จริงๆอ่ะเราเห็นทุกเวทีที่แบบว่าตอนนี้ที่เป็นประกวดนะเราจะมีแบบว่าอ่าเพศอ่าผู้ชายเพศชายผู้หญิงผู้ชายแล้วก็
ผู้หญิงผู้ชาย
แอล จี บี ที อ่าซึ่งตอนนี้มันเป็นความเท่าเทียมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เป็นแอล
ใช่
จี บี ที
ค่
อ่า
อ่
ถูกไหมล่ะ
ะ
า
ใช่ไหมมันลดหมดแล้วแล้วมันเด็ดจริงๆอ่า
มันเลิศใช
เราคาดหวังอะไรกับพวกเขาบ้างกับการที่ทุกเพศทุกวัยเอ้ยทุกทุกเพศที่จะเข้ามาประกวดในเว
่
เราคาดหวังอะไร
เพราะมันเป็นความหลากหลายอย่างนี้มันจะ มีเกณฑ์ตัดสินยังไงบ้างครับ
เท่ากันนะ
เกณฑ์การตัดสินก็มองว่าจริงๆแล้วเด็กๆทุกคนอ่ะมีความสามารถ
อืม ใช่
แต่ว่าบนเวทีอ่ะเขาจะสามารถแสดงศักยภาพของเขาออกมาได้
ยังไง จะชายยังไงบนเวทีอ่ะฮะ
ใช่เพราะว่าด้วยความด้วยความตื่นเต้นด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบว่าประหม่าหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะก็คือ
อืม
การ control ตัวเองแล้วก็แบบมีสติบนเวทีด้วยก็สำคัญค่ะใช่
อย่างอย่างทราบ
ตรงนี้มันจะเป็นความมันเลยในการประกวด คือผมมองว่าบางคนคนนี้ร้องแบบ
อือหือ
shining ร้องเพราะร้องดีมาก กับอีกคนแสดงเก่งมาก อีกคนเล่นดนตรีสุดยอด ทีนี้เราจะให้ใครเนี่ยมันอยู่ที่นี่แหละดุลพินิจกับพวกเราว่า ปีนี้ใครจะมาเป็นหนึ่งระหว่างนักดนตรีนักร้องนักแสดงครับ
ชนะใจ
อืมอย่าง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 กรรมการแต่ละท่านนะครับเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน
ค่ะ
เราคิดว่าคนที่เข้ามาประกวดใน ที่เรามองอะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนถึงจะเข้าตาอ่ะเริ่มจากพี่หนุ่มก่อน
พี่หนุ่มค่ะ
สำหรับพี่เนี่ยเวทีนี้มันเอ่อไม่ได้ challenge เฉพาะผู้เข้าประกวดนะ challenge เราเองด้วย
อืม
เพราะว่าพี่เคยไปไปตัดสินการประกวดเด็กที่เป็น
ค่ะ
talent บ้างในบางเวทีเนี่ยเด็กเขาเล่น stack
อืม
อ่า
ฮะ gen เนี้ยก็ยังงงว่า stack มันคืออะไร เราต้องไปศึกษาแล้วก็ต้องเวลาไปศึกษาเนี้ยเราต้องศึกษาให้ลึกซึ้งเพื่อเราจะต้องเป็นคนตัดสินเขา
อืม
ค่ะ
เอ่ออย่างเช่นเอ่อการร้องเพลงอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถามว่าถนัดไหมเราเราเราจริงๆที่เป็นกรรมการไม่ได้ถนัดทุก ทุกแบบในทุกๆคนดังนั้นเนี่ยพอพูดถึงการแสดงตอนนี้พอพอพูดถึง talent แบบนี้เราเองต้องกลับไปดูเยอะๆด้วยว่าเด็กสมัยนี้เขาสนใจอะไรแล้วเขาจะเอาอะไรมาเล่นเช่นบางครั้งนะพี่น็อตพี่ไปเจอการตัดสินอะไรอ่ะที่แต่งตัวแบบ เขาเรียกอะไร costume cosplay อย่างเงี้ยเราก็ดูโอ้โหมันคือตัวอะไรกันมั่งเราก็ต้องไปศึกษาให้มันลึกซึ้งว่าเนี่ยมันเหมือนจริงไหมเขาเขาเลียนแบบรูปร่างหน้าตาท่าทางได้เหมือนจริงๆไหม
คอสเพลย์นะคอสเพลย์อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
challenge เราด้วยนะ
อือหือ
เราก็ถามว่าสิ่งที่เราต้องการคือต้องการอะไรอย่างที่บอสบอกไปเลยคือต้องการความ เอ่อ talent ต้องมีแน่นอน talent เนี่ยมาเป็นอันดับต้นๆสองก็คือว่าเอ่อความกล้าแสดงออกความสนุกความ joy กับ บนเวทีต่างๆเนี่ยก็จะ ออกแบบมาเพื่อเพื่อสำหรับคนที่เป็น talent ในแบบสามร้อยหกสิบองศาเนาะเวทีของเราเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะสำหรับพี่เวสป้า
คุณป้า
คุณสมบัติเด็กที่จะต้องมาประกวดเวทีนี้ต้องมีอะไร
เด็กที่จะมาประกวดในเวทีนี้ต้องมั่นใจในตัวเองมั่นใจว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์ได้
อืม
อ่า
เนี่ย
ในทุกแขนงนะครับ แล้วก็ตอนนี้อ่า The IDOL NEXT GEN Thailand ก็ร่วมกับทางผมนะครับ เราได้ จะมอบสิทธิพิเศษให้กับนักร้องนักดนตรีในในส่วนของผมเนาะที่ใครที่มีแววนะครับ เราจะมอบทุนนะครับ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานเพลงให้ด้วยครับ
อ่า
แล้วอะไรพี่น็อต
พี่น้อยล่ะคะต้องการคุณสมบัติยังไงบ้าง
เด็ด
<laughs> อันเดียวเลย
คือจริงๆมันต้องเด็ดอะคำว่าเด็ดมันต้อง cover หมดทุกอย่างอย่างที่ cover ของพี่เดวิดนะครับของพี่พี่หนุ่มและของทุกๆคนนะมันต้องเด็ดจริงๆบนความชายบนความมีเสน่ห์ของเด็กเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาจะต้องฉายออกมาเยอะมากที่สุดมีความเป็น
ค่ะ
entertainer ที่ดีที่สุดทุกอย่างต้อง
มีความเป็นตัวของตัวเองด้วยในนั้นใช
ใช่ทุกอย่างต้องครบ่พอขึ้นปุ๊บอันนี้เด็ดก็คืออย่างนั้นเลยฮะ
ค่ะ
ต้องเด็ดจริงๆครับ
ค่ะ
และอย่างเกณฑ์การตัดสินมันมีสองรุ่นใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
มันจะมีวิธีให้เออ
แยกยังไงบ้าง
อ่ะให้ทิปพูดบ้าง
แตกต่างกันยังไงบ้าง
เอาอย่างหกถึงสิบเอ็ดก่อนว่าต้องเป็น
อ่า
อ่ะหก
ยังไงบ้างในสิ่งที่เราตามหา
หกถึงสิบเอ็ดก็ต้องเป็นเด็กแต่เขาเขาต้องมีแววของเขาอยู่แล้วค่ะ
โอเค
<laughs> เขาไม่ค่อยเก่งเลย
ใช่ ก็ก็คือจริงๆแล้วก็คือทั้งสอง gen เราก็เกณฑ์การตัดสินก็จะคล้ายๆกันเนาะก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรามองว่าเด็กๆทุกคนอ่ะมีความสามารถแล้วทุกคนผ่านการ train ผ่านการเรียนรู้ผ่านอาจจะผ่านเวทีมาบ้างแล้วก็เยอะนะคะที่มาประกวดเนาะก็คือเรามองว่าเราด้วยความที่เรามีเอ่อใช่ทุกทุกท่านตรงนี้นะคะ
อืม เยอะค่ะ พี่เดวิด อ่า
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคือก็จะมองเห็นความเอ่อฉายแสงความพลังของน้องๆว่าคนไหนเหมาะสมใช่เราก็จะเอามาตรงนี้มาพูดคุยกัน
ใช่ค่ะ
แนะนำน้องๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ ใครที่ส่งเด็กเข้ามาประกวด ให้น้องๆ ไปดูการประกวดระดับโลกเยอะๆ
อ่าใช
ถ้าคุณชอ่บใครแล้วเอาเป็นไอดอลทำแบบเขาแล้วก็สร้างสรรค์ในแบบของตัวเองผสมผสานเข้าไปครับ
อยากทราบเรื่องรางวัลของผู้ชนะเวที
ต้องค่ะ อ่ารางวัล
จะได้อะไรบ้าง
อ่า รางวัลนะคะรางวัลที่หนึ่งแน่ๆก็คือเงินสดมูลค่าสองหมื่นบาทแล้วก็มงกุฎสายสะพายเกียรติบัตรค่ะอ่าแล้วก็มีโอกาสไปต่อใช่ไหมคะกับ
ครับ
นี่
พี่เว
อ่า
ศิลปิน
สป้า
ผมผมมีรางวัล
ของมีเพชรป้า
Shining พิเศษสำหรับนักร้องและนักดนตรีมอบให้อีก ห้าหมื่น บาทในการสร้างผลงานเพลงครับ
ไป จูเนียร์
อ่าแล้วก็ไปเวทีระดับประเทศ
ประเทศของมาเลเซียค่ะใช่ Junior Celebrity World ใช่ต่อต่อด้วย
อย่างที่บอกผู้ชนะจะได้ไปต่อบนเวทีระดับ
ใช
ระดับโลก
ระดับ่โลก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วของแม่น็อตด้วยนะ
Junior Celebrity
เรียน support ด้วยนะ
Junior
เรา
อ๋
อ่า
Celebrity World
อ
เราจะมีการแบบว่า grooming มีการ training คนผู้ชนะยังไงบ้างสำหรับ ในฐานะผู้ให้ผู้เลือกน้อง
ครับเอาทางด้านเพลงก่อนเลยนะกันนะครับทางด้านเพลงและด้านดนตรีเนี่ยการ
ค่ะ
grooming ของเราก็คือให้น้องๆมองเห็นภาพสุดท้ายของตัวเองที่เป็นซูเปอร์สตาร์แล้ว คุณจะแต่งตัวแบบไหน คุณจะมีรูปลักษณ์แบบไหน คนจะร้องเพลงตามคุณขนาดไหน สร้างพลังให้กับเขา และอีกข้อหนึ่งครับข้อที่สองคือสร้างความสัมพันธ์ที่ดี นอกจากเป็นคนที่เก่งแล้วสุดยอดแล้วต้องเป็นคนดีด้วยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วนะนอกจากของพี่เพชรป้านะฮะเรื่องเป็นนักร้องนะฮะคือว่าเด็กทุกคนนะที่มีอ่ามีความสามารถในเรื่องของด้านการแสดง
อืม
นะฮะก็คือน็อตทำแต่น็อตการละครอยู่แล้วนะแล้วก็มีผลิตซีรีส์ตรงนี้นะฮะก็
อืม ค่ะ
เราจะเรียกน้องๆมาเล่นกับเรานะฮะและสำคัญที่สุดนะเรามีรางวัล
อ่า
Best Support ด้วยนะฮะ
ใช่มี
ใช่
อ่า
หลายรางวัลมาก
ค่ะ
จริงๆแบบว่า
Best Support นี่คืออะไร
ต้องไปอ่านเลยอะเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆค่ะ
นั่นคือคุณพ่อคุณแม่ที่คอยดันน้องๆและน้องๆเกิดรักขึ้นมาที่
อืม
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ได้รางวัลด้วยนะคะ
ได้รางวัล
คนที่
อ
ด้วย
เบื้องหลังก็ต้องได้รางวัลผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเป็นกำลัง
่า ใช่ใช่
ใช่
ใจให้ลูกค่ะ
ค่ะใช่ Best Support ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะ
ใช
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
กิจกรรมสมานฉันท์ในครอบครัวค่ะ
เพราะว่าเราทราบดีกันอยู่แล้วว่ายุคนี้คือคุณพ่อคุณแม่ support แบบ
มากมากมาก
เต็มที่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาก
คือเรารู้เพราะว่าอย่างเวลาตอนลูกติ๊บใช่ไป
ครอบครัวคือกำลังสำคัญค่ะ
ไปประกวดก็จะแบบว่าเต็มที่
เพราะดูจากคุณแม่เองคุณจากคุณแม่ทั้งสองก็ support ดีกว่า
ใช่ค่ะก็เลยเข้าใจค่ะค่ะ
นะฮะ
อ่ะสุดท้ายอยากจะให้ทุกท่านค่ะเชิญชวนคนที่ยังลังเล ที่จะส่งลูกหลานมาประกวดบนเวทีนี้
โอเคค่ะไม่ต้องลังเลนะคะเดินเข้ามาสมัครได้เลยค่ะเราเปิดโอกาสให้ทุกคนค่ะ
สมัครในเพจได้เลยเนาะ
สมัคร สมัครในเพจใน Official ไลน์ ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังลังเล คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคิดว่า เอ๊ะเอ่อเวทีนี้จะเหมาะสมหรือเปล่า หรือว่าคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ลองมาสมัครก่อน ไม่ว่ายังไงไม่ว่าจะผ่านไปถึงรอบ final หรือเปล่า อันนี้ต้องมาลุ้นกัน แต่ว่าใด ๆก็คือได้ได้รับโอกาสดีๆ
มาแสดง
ใช่ได้รับประสบการณ์ ได้มีเพื่อนดีๆ ใน ในเวทีนี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ได้เชิญค่ายเพลงนะครับโปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้จัดซีรีส์อีกหลาย ๆ ท่านที่มาเป็นแมวมองด้วยครับ
โอเค
อ่า ก็ค่ะสำหรับ The Icon Next Gen Thailand เนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้สำหรับน้องๆที่มีความสามารถหลากหลายมากไม่จำกัดความสามารถ ไม่จำกัดเพศเราแค่จำกัดวัย
อ่
ค่
เพราะมัน
า
ะ
เป็นเวทีสำหรับเยาวชนแล้วก็ยุวชนนะฮะก็
เยาวชนใช่
ค่ะ
จำกัดวัยอย่างเดียว นอกนั้นไม่จำกัดอะไรเลย ดังนั้นความสามารถเนี่ยเป็นแบบไหนที่เรารู้สึกว่าแบบนี้เป็น talent ของเรานำมาให้เราดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสินตัวเองมาให้เราช่วยดูเนาะ
ใช่
บางทีเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นความสามารถง่าย ๆ อาจจะไม่เข้าตาหรือเปล่ามาก่อน มาก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากให้มามาก่อนแล้วก็มาแสดงความสามารถให้เราดูก่อน
มาก่อน
และเดี๋ยวพี่น็อตจะบอกเองว่าใช่หรือไม่ใช่
พี่น็อต
ก็ฝากเหมือนกันนะครับสุดท้ายนะฮะสำหรับน้องๆที่สนใจนะฮะมาสมัครกันได้เลยนะฮะติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ The IDOL NEXT GEN Thailand นะครับฝากด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะฝาก
ค่
ค่ะขอบคุณ
ด้วยค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ